ผมเคยมาที่วัดแห่งนี้นานแล้วนะครับนะแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมาอีก ช่วงก่อนที่มาเนี่ยวัดโอ้โหไม่ได้พัฒนาไป มากมายขนาดนี้นะครับตอนนี้วัดพุทธมงคล หรือวัดหนองปรือสุพรรณบุรีพัฒนาไปได้เยอะทีเดียวนะฮะวัดแห่งนี้มีหลวงปู่นิ่ม เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านเป็นเจ้าตำรับปูหนีบทรัพย์นะปูหนีบทรัพย์ ผมจะพาดูบริเวณนะครับที่มีการพัฒนาไป จุดไหนกันบ้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเป็นแหล่งที่เขามาขอโชคลาภกันล่าสุดเขาบอกว่าปูหนีบทรัพย์ให้โชค นะก็ได้เงินกันไปหลายตังค์ทีเดียวนะครับน่าเดี๋ยวไปดูนะ นี่คือจุดที่เขามาขอพรกันนะครับ มีคนถูกหวยรวยเบอร์กันไปนะครับสำหรับปูหนีบทรัพย์ นะตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนนิดนึง นะเขามีบันไดนะครับนะมีบันไดขึ้น แล้วก็นะก็จะมาผูกผ้า นะผ้าตรงนี้ฮะนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะเขาจะมาผูกผ้ากัน นะแล้วก็เข้าไปใต้โอ้ตรงนี้เย็นฮะ นะเข้ามาใต้นี่เย็น นะนี่ นะแล้วก็มาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลปูหนีบทรัพย์ นะวิชาของหลวงปู่นิ่ม นะ ภาพอาจจะไวไปนิดเวียนหัวแบบไม่รู้ ตรงนี้คือซุ้มประตูด้านหน้าก่อนเข้าวัดนะครับเขียนว่าวัดพุทธมงคล มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีปู ปูตัวนี้ปูชื่อทวีปูเรียกทรัพย์นะไปดูด้านนู้นนะนะมีสองสองข้างทางเข้าวัดเนี่ยนะครับตรงซุ้มประตู นะตรงนี้มีท้าวเวสสุวรรณ ใครจะมาไหว้ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ปู สถาพร ปูเรียกทรัพย์นะตรงนี้ฮะ พาไปดูอาณาบริเวณวัดนะครับก็สะอาดร่มรื่นนะด้านในมีพระบูชา ขนาดใหญ่ให้กราบไหว้ขอพรอยู่นะครับนะถ้าใครมาก็ขับรถเข้าไปด้านในก็จะไปเจอ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ส่วนกุฏิของท่านกุฏิหลังเก่าอยู่ด้านในเนี่ยนะฮะแต่กุฏิหลังใหม่นะครับ อยู่ด้าน